สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกัก EP ที่ 27 นะครับสำหรับ EP นี้ผมก็จะมาไขข้อข้องใจกับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ได้แปลงพัดลมนะครับจากใช้บูชนะครับเปลี่ยนมาเป็นใช้ลูกปืนนะครับแล้วทำไมบางท่านถึงได้ทำแล้วไม่ทนนะครับวันนี้ก็ได้พัดลมจากลูกค้าที่เป็นลูกปืนแท้ๆนะครับเป็นรุ่นลูกปืนแท้ๆมาจากโรงงาน นะก็เลยถอดมาให้ดูกันว่ารุ่นลูกปืนแท้ๆเนี่ยมันมีความแตกต่างจากลูกปืนที่เราดัดแปลงกันอย่างไรและจุดไหนนะครับที่ทำให้มันไม่ทนนะครับดังที่เราตั้งใจกันไว้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอวิธีการเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันในคลิปเลยนะครับและก่อนที่จะเข้าไปดูก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไปพบกันด้านในคลิปเลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กนะครับเห็นหลายท่านหันมาเปลี่ยนจากบูชเป็นลูกปืนกันเยอะเลยนะครับ ก็อยากจะ มี ข้อสังเกตสักนิดนึงนะครับถึงหลายส่วนที่มันไม่เหมือนกันระหว่าง ลูกปืนกับบูชนะครับเห็นหลายๆท่านเนี่ยเปลี่ยนกันแล้วก็ยังไม่มีใครพูดถึงตรงนี้นะครับแล้วก็คนที่เอาไปเปลี่ยนตามเนี่ย คงจะยากนะครับที่มันจะทนกว่าบูชนะฮะเพราะว่า บางทีเรา ไม่เข้าใจหัวใจของมันนะฮะ ประเด็นแรกเนี่ย แกนเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นรุ่นลูกปืนนะครับอันนี้เป็นรุ่นลูกปืนเลยนะครับ ที่มากับรุ่นลูกปืนของมันนะฮะ เนี่ยผมถอดมาให้ดูตัวอย่างครับเนี่ยของมาจากรุ่นนี้นะฮะมาจากรุ่นผนังรุ่นนี้รุ่นนี้เป็นลูกปืนมาเลยนะฮะติดลูกปืนมาเลย เนี่ย เอามาให้ดูตัวอย่างว่ามันต่างกันยังไงนะครับไอ้แกนของรุ่นลูกปืนเนี่ย นะฮะ แกนของรุ่นลูกปืนเนี่ย เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะติดตรงนี้นะครับ เวลาออกนี่ต้องตอกออกนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะหนากว่ารุ่นธรรมดานะมันจะหนากว่าเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยดันไม่เข้านะฮะอันนี้ต้องตอกออกมา ครับมันจะลื่นตรงอื่นนะมันจะลื่นเท่าแกนธรรมดา8 มิลนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะหนากว่าหน่อยมันจะพอกขึ้นมาหนากว่านิดนึงครับ มันจะฝืดมันจะใส่ไม่เข้าสักสองด้านแล้ว ใส่ไม่ได้เลยฮะ ใส่ไม่ได้นี่ต้องดูดออกมานะครับ ส่วนถ้าเป็นแกนของบูชนะครับเนี่ยฮะแกนของบูช ใส่เข้าไปมันจะข้าวใส่ได้เลยออกข้างได้เลย มันไม่มีป่องไม่มีพองตรงไหนเลยนะฮะเนี่ย ออกได้เลยนะครับนี่คือแกนของบูชนะครับ เหตุผลมันคืออะไร เหตุผลคือว่า ทำไมเขาถึงต้องทำมาตรงนี้แน่นนะฮะตรงนี้คือประเด็นหัวใจสำคัญที่เห็นเพื่อนๆหลายท่านเนี่ย ลงคลิปวิธีการแปลงกันแต่ว่าไม่ได้เน้นตรงนี้นะฮะแล้วก็อย่างหนึ่ง การแปลงเนี่ย มียางขายอันนั้นก็คือถูกต้องนะฮะใส่ยางนะครับ ถามว่าถ้าเราปาดไม่ใส่ยางเลยได้ไหมได้ครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่า มันอาจจะเกิดเสียงดังคลางเง่งหงาอะไรก็แล้วแต่นะถ้ามันหลวมแม้เพียงนิดเดียวนะครับหรือเวลาที่มันร้อนจัดแล้วมันเกิดการขยายตัวเนี่ยเพราะว่าอลูมิเนียมอ่ะ มันดูดซับความร้อนได้ดีแล้วตัวมันก็จะร้อนด้วยเวลาที่ใช้งาน พอมันร้อนแล้วเนี่ยมันเกิดการขยายตัวได้ มันอาจจะหลวมได้นะครับพอหลวมเนี่ยมันก็จะสั่นพอสั่นแล้วมันก็จะส่งแรงสั่นสะเทือนออกมาให้เราได้ยินนะครับคือเสียงมันจะดัง แล้วก็ ไอ้บูชเนี่ยถ้าใครที่ใส่ไปแล้วแบบตรงนี้มันหลวมเราใส่เข้าไปเลยนะฮะแล้วก็ใช้ได้เลยใช้ได้นะมันใช้ได้อยู่แล้วครับ แต่ว่า เราใช้งานจริงไม่นานมันก็จะเสียนะครับเสียก็คือเสียยังไง ผมเคยเจอของลูกค้าเอามาให้แก้อันหนึ่ง มันก็จะแหว่งไปเลยอย่างนี้นะฮะนะครับ เพื่อนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วมันแหว่งได้ยังไง ก็คือเวลาที่เราใช้งาน บูชกับลูกปืนมันต่างกันยังไงนะครับเพราะว่าบูชเนี่ย มันมีชิ้นส่วนก็คือตัว รูเพลากลางตรงนี้ครับ แล้วตรงกลางมันจะเป็นลูกปืนเม็ดเล็กๆอยู่นะครับ แล้วมันก็จะมีปลอกนอกที่ยึดอยู่กับ ตัวหัวกะโหลกพัดลมนะครับเวลาหมุน ถ้าเป็นบูช นะครับ บูชเวลาที่มันหมุนเนี่ยบูชมันอยู่กับที่ บูชมันอยู่กับที่แล้วตัวแกนนี้มันจะหมุน นะครับตัวแกนมันจะหมุนตัวบูชมันจะอยู่กับที่ ถ้านับบูชเรามีน้ำมันพร้อมน้ำมันรอบๆตัวบูชเราใส่ไว้ดีนะครับเยอะตามสมควรนะครับ โอกาสที่บูชจะเสียเนี่ยมันก็จะมีน้อยมากอยู่แล้วนะครับ โดยธรรมชาติของมันนะฮะ อันนี้ว่าอันนี้บูชอยู่กับที่ไอ้นี่หมุนปั๊บ มันหมุนได้ไงมันหมุนเนี่ยไม่ใช่บูชเนี่ยมันจะนิ่งเลยนะฮะแล้วก็ตัวทุ่นเนี่ยโรเตอร์เนี่ยมันจะ หมุนเกิดจากสนามแม่เหล็กที่เกิดจากขดลวดทองแดงรอบๆตัวมันนะครับมาผลัก ตัวโรเตอร์เนี้ยให้หมุนนะครับคราวนี้ว่าพอ มาเป็นไอ้อันนี้ครับอันนี้ ถ้าเกิดตัวกลางเนี่ยรูกลางมันไม่แน่น มันไม่แน่นกับแกนนะไม่แน่นเลยนะถ้าสมมุติเราใส่ธรรมดาหลวมๆอย่างเงี้ยเนี่ยใส่เงี้ย เวลาสนามแม่เหล็กมันมากระทำที่ตัวโรเตอร์ มันก็จะทำให้ ให้ทำให้โรเตอร์เนี่ยหมุนนะครับพอหมุนแล้วเนี่ยไอ้ตัวแบริ่งเนี่ยตัวนอกมันอยู่นิ่งก็จริงนะครับแต่ว่าไอ้รูในเนี่ย ถ้าเกิดว่ารูในมัน กับเพลาเนี่ยมันติดกันไม่แน่นเนี่ย มันจะทำให้เพลาไปก่อนนะครับมันจะวิ่งก่อนรูในคือความเร็วมันจะสูงกว่า ความเร็วมันจะสูงกว่าไอ้รูอันเนี้ยนะ เพราะไอ้ตัวนี้มันหมุนไม่ได้ด้วยตัวเองมันจะต้องหมุนได้ด้วยการที่เพลาพามันไปนะเนี่ยเพลาพามันไปทีนี้ว่าถ้ามันไม่แน่น พอตัวโรเตอร์จังหวะที่โรเตอร์หมุนปุ๊บเนี่ย มันไม่แน่นเนี่ยมันจะทำให้ตัวโรเตอร์เนี่ย มีความเร็วมากกว่า ตัวรูเพลากลาง เมื่อเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ย ใช้ไปนานๆเข้าเนี่ยนิดหน่อยนิดหน่อยมันก็จะเริ่มสึกมันก็จะต้องเริ่มกินเพลากลางไปเรื่อยๆกินเพลากลางไปเรื่อยเพราะว่าไอ้เพลามันหมุนเร็วกว่าแล้วพอมันเกิดช่องว่างแม้แต่เพียงนิดหน่อยนะครับคราวนี้มันก็ จะกินอย่างรวดเร็วเลยครับ เวลาหมุนทุกครั้งเนี่ยไอ้ตัวโรเตอร์เนี่ยมันจะหมุนเร็วกว่ารูนี้ตลอด นะครับมันจะหมุนเร็วกว่ารูนี้ตลอดซึ่งต่างกับไอ้นี่มันอยู่เฉยๆเลยครับไอ้เนี่ยมันล็อกของมันอยู่เฉยๆ ฉะนั้นมันไม่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะ แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้อยู่เฉยนะมันต้องหมุนคราวนี้พอไอ้ตัวนี้พอมันหมุนช้าไปตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้นไอ้ตัวนี้มันไม่มีน้ำมันมันไม่เหมือนบูชมันอยู่เฉยๆได้แต่ไอ้ตัวนี้มันอยู่เฉยๆแล้วมันไม่มีน้ำมันมาหล่อลื่น พอมันไม่มีน้ำมันมาหล่อลื่น มันก็ สึก ทำไมถึงสึก ทำไมถึงสึกเพราะเวลามันหมุนด้วยความเร็ว1,000 กว่ารอบต่อนาทีเนี่ย นะครับการเสียดสีตรงนี้มันจะร้อนจัดมากพอร้อนจัดมากปุ๊บเนื้อเหล็กเนี่ยมันจะเปลี่ยนโครงสร้างมันจะนิ่ม เหมือนเราเอาเหล็กไปเผาไฟนะฮะมันจะนิ่มลงพอนิ่มลงมันก็พร้อมที่จะสึกหรอได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันนิ่ม นี่เป็นเหตุผลที่ ทำไมมีเพื่อนหลายคนทำแล้วมันไม่ทนนะครับแต่ว่าไม่มีใครกล้ามาบอกก็คือทำแล้วทำ แต่สำหรับตัวผมเอง ผมหาเหตุผลไม่ได้ที่จะเปลี่ยนจากบูชเป็นลูกปืนนะครับเพราะว่า ถ้าเราเปลี่ยนบูชแล้วเราใส่ผ้าซับน้ำมันเพิ่ม ครับ เปลี่ยนแกนใหม่นะครับไม่ใช้แกนเก่านะฮะเปลี่ยนแกนใหม่ แกนไม่มีปัญหา ผมรับรองเลยว่า3 ปีเอาอยู่นะครับเพราะเผลอมอเตอร์มันจะเสียก่อนนะครับมอเตอร์มันจะเสียก่อน แต่ มีเพื่อนหลายท่านที่ เปลี่ยนจากบูชเป็นลูกปืนแล้วยังความชำนาญไม่พอบางคนก็คว้านเบี้ยวเสียไปเลย ก็คือเสียไปเลยนะครับบางคนก็เพลาสึกอย่างว่านะครับ บางคนก็หมุนได้แต่คลาง ครับเกิดจากการที่คว้านรูแล้วไม่เป๊ะ นะครับมันมีเหตุผลมากมายนะครับจากการที่เราแปลงแล้วมันพลาดครับแต่ว่า บูชกับแกนในชุดหนึ่งแค่ไม่กี่บาท ยิ่งสมัยก่อนที่ผมทำพัดลมเป็นอาชีพแล้วเนี่ย เฉพาะบูชเฉพาะหัวกะโหลกมีเป็นกระสอบกระสอบฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปเปลี่ยนเป็นลูกปืนครับ ก็ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าบางคนชอบก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ ถ้าใครจะเปลี่ยนก็ หาอะไรมาสกัดต่อ ให้มันแน่นที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ แล้วก็ต้องเสมอกันด้วยนะครับ รอบนะฮะ ไม่ใช่ไปทำข้างเดียวนะฮะ ทำข้างเดียวมันก็เบี้ยวเบี้ยวนิดก็ไม่ได้นะครับ ถ้าอยากจะทำก็ทำแบบนั้นได้ แล้วก็ วิธีคว้านรูบอกเลยว่าสู้ยางรองไม่ได้ ของเขาจะเป็นยางรองหมด และเราสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างชนิดใดก็แล้วแต่จะต้องมียางรองหมด เพราะว่าเจ้ายางเนี่ยมันเป็นตัวซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ จาก ตัวโรเตอร์จากแกนนะครับ ไม่ให้ลงไปที่หัวกะโหลก ไม่ให้เกิดเสียงดังนะครับ ครับสำหรับนี้วันนี้ก็คงจะเดี๋ยวผมลืมไปครับ เพื่อนๆอาจจะอยากรู้ว่าลูกปืนเขาใช้เบอร์อะไร ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็น608นะฮะ 608แกนจะ8มิล608นะครับ ลูกปืนเบอร์608นะก็ถ้าจะทำก็ใช้ลูกปืนดีๆหน่อยให้มันทนความร้อนสูงหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นลูกปืนรอบต่ำมาทำก็แป๊บเดียวมันก็จะเสียแล้วครับ แล้ววันนี้ก็คงจะแค่นี้นะฮะคลิปเล็กๆน้อยๆเอามาแบ่งปันกันครับสวัสดีครับ